เมื่อเหล่าการเดียนจากต่างดาวที่แฝงตัวเข้ามาอยู่ในโลกมนุษย์ พวกเขาหวังว่าจะคุ้มครองมนุษย์ แต่วันหนึ่งมีการเดียนตัวร้ายต้องการจะกำจัดมนุษย์ให้หมดไปจากโลก จนเกิดสงครามระหว่างการเดียนด้วยกันเอง เพื่อปกป้องโลกมนุษย์
ถ้าเธอไม่รักแค่พูดตรงๆไม่มีเหตุผลที่เธอจะยื้อกันไป
สวัสดีครับมาอยู่กับช่อง TheRaChannel อีกแล้วนะครับผม วันนี้ผมจะมาทำการสปอยหนังสั้นเรื่อง
Speaker, speaker.
STAR THEQUE เป็นหนังสั้นของทาง GTH ที่ใช้โปรโมทคอนเสิร์ต สิบเอ็ด ปีแสง เนื้อหาในคลิปนี้เป็นเพียงแค่การสปอยเท่านั้นนะครับ ถ้าใครไม่ชอบคลิปสปอยสามารถกดข้ามคลิปนี้ไปได้ แต่ถ้าใครอยากรับฟัง เดี๋ยวเราไปฟังกัน เรื่องราวเริ่มต้นขึ้นเมื่อ สิบ ปีก่อน มีเหล่าการเดียนกลุ่มหนึ่งที่มาจากดาว StarTech พวกเขาได้แฝงตัวปะปนมาอยู่ในโลกมนุษย์เพื่อคุ้มครองมนุษย์ แต่ในปีที่ สิบเอ็ด ซึ่งครบรอบที่การเดียนเพื่อนรักทั้งสามคนต้องกลับไปยังดาวบ้านเกิด จู่ๆการเดียนที่มีชื่อว่าซัน กลับมีความคิดที่จะทำลายโลกมนุษย์ โดยการฆ่ามนุษย์ทุกคนที่เป็นคนเลว เพราะว่าซันนั้นคิดว่านั่นจะเป็นการนำมาซึ่งความสงบสุขอันแท้จริงในโลกมนุษย์ แต่การเดียนเต๋อและคนอื่นๆก็ไม่เห็นด้วยกับความคิดสุดโต่งของซัน จนทำให้ซันนั้นต้องออกไล่ล่าพรรคพวกเดียวกันกับคนที่เห็นต่างจากเขา เต๋อจึงตัดสินใจ พาการเดียนสาวที่เป็นอดีตคู่รักเพื่อต้องการจะหลบหนีไปขอความช่วยเหลือจากดาวสตาร์เทค เต๋อจึงรีบขับรถไปรับอดีตแฟนสาวอย่างพีคเพื่อต้องการพาเธอหลบหนีไปด้วย ขณะที่ทั้งคู่นั่งรถมาด้วยกัน พีคจึงบอกกับเต๋อไปว่าคุยกันไว้ว่ายังไงจำไม่ได้แล้วใช่ปะ รู้ใช่ไหมว่าไม่มีสิทธิ์ทำแบบนี้ เต๋อจึงตอบว่าเขารู้ แต่ว่ามันไม่ใช่เรื่องนั้นพีคจึงบอกต่อไปว่าเลิกกันไปตั้งนานแล้ว ช่วยทำให้มันชัดเจนหน่อยได้ไหม เต๋อจึงเหยียบเบรกรถไปอย่างแรง จนทำให้รถนั้นหยุดกระทันหัน พีคจึงหันหน้ามามองเต๋อด้วยความไม่พอใจ แต่แล้วเต๋อก็ล้วงเข้าไปในกระเป๋าเสื้อ และคว้ากล่องอะไรบางอย่างขึ้นมา เมื่อพีคได้เห็น เธอจึงร้องไห้ออกมา และหันหน้าหนีเพื่อไม่ต้องการให้เต๋อนั้นเห็นน้ำตาของเธอ หลังจากนั้นเต๋อจึงจูงมือพีคเข้ามาในตึกแห่งหนึ่ง ซึ่งพีคก็ได้ทำการปล่อยมือเต๋อและบอกกับเต๋อไปว่า เธอไปเถอะ เราไม่ไป เราจะอยู่ที่นี่ พีคนั้นผูกพันกับโลกมนุษย์เป็นอย่างมาก และไม่อยากจากที่นี่ไป เต๋อจึงขยับเข้ามาใกล้ๆตัวของพีคและกำลังจะโน้มตัวไปจูบพีคแต่จู่ๆกระจกตรงที่พวกเขาทั้งคู่ยืนอยู่ก็ได้แตกกระจายลง ซึ่งนั่นเป็นฝีมือของซันนั่นเอง เขานำปืนมาไล่ยิงเต๋อและพีคจนทำให้เต๋อและพีคนั้นต้องเข้าไปหลบในออฟฟิศ เพราะว่าซันนั้นนำปืนมาไล่ยิงพวกเขาอย่างเอาเป็นเอาตาย เมื่อซันมองไม่เห็นเต๋อและพีคเขาจึงยิงสุ่มไปทั่วออฟฟิศจนข้าวของนั้นพังแตกกระจายไปหมด เต๋อจึงตัดสินใจผลักพีคออกไป เพื่อให้พีคหลบและหนีไป และเขาก็นำจอคอมพิวเตอร์เข้าไปทุบที่หัวของซัน และได้ทำการต่อสู้กับซัน ซันนำปืนมายิงใส่เต๋อ แต่เต๋อก็หลบได้ ทั้งคู่จึงได้มีการต่อสู้กัน ซันจึงจับหัวของเต๋อโขกกับโต๊ะ และเขาก็ดึงเสื้อของเต๋อออก แล้วก็พบว่ามันมีชิปอะไรบางอย่างที่ติดอยู่กับตัวของเต๋อ ซึ่งนั่นคือชิปพลังงานที่สามารถทำให้การ์เดียนยังคงมีชีวิตอยู่บนโลกมนุษย์ได้ ซันพยายามจะดึงชิปของเต๋อออก แต่เต๋อก็ดึงมือของซันเอาไว้ จนซันนั้นโยนตัวของเต๋อออกไป และซันก็ใช้พลังของตัวเองบีบคอของเต๋อจนตัวของเต๋อนั้นลอยขึ้นกลางอากาศ และโยนตัวของเต๋อจนทะลุกำแพงไป ซึ่งขณะนั้นเอง พีคได้ก้มเก็บปืนของซันที่ทำหล่นเอาไว้ มายิงไปที่ตัวของซัน ซึ่งซันก็ไม่เป็นอะไร แล้วเขาก็พุ่งเข้ามาตบไปที่หน้าของพีคและบีบคอของพีคยกตัวของเธอขึ้น ซันได้ดึงเสื้อของพีคออก และนำมือของตัวเองไปดึงชิปที่ตัวของพีคจนหลุดออก เมื่อเต๋อได้เห็นแบบนั้น เขาก็รู้สึกเสียใจมาก เพราะการที่ถูกดึงชิปออกจากตัว จะทำให้เหล่าการเดียนไม่สามารถมีชีวิตต่อไปได้ เต๋อค่อยๆมองอดีตคนรักที่ร่างของเธอค่อยๆสลายไป และเมื่อร่างของพีคได้สลายหายไปแล้ว เต๋อก็เห็นซันที่ยืนอยู่ด้านหลังของพีค เต๋อจึงโกรธมากและพุ่งเข้าต่อสู้กับซันอย่างบ้าคลั่ง เขานำข้าวของในออฟฟิศมาทุบไปที่ตัวของซัน และถีบซันจนทะลุกำแพงไป จนร่างของซันนั้นได้ออกไปนอกตึกและตกลงไป และตกลงไปข้างล่าง เต๋อจึงวิ่งเข้าไปที่ด้านในของตึก และเขาก็นำมือของตัวเองทุบเข้าไปที่กำแพง จนได้เห็นรูอะไรบางอย่าง และเต๋อก็หยิบกล่องที่เขานั้นพกมา และนำมือกดไปที่กล่องของนั้น จนกล่องนั้นค่อยๆเปิดออกซึ่งกล่องนี้ได้มีกุญแจอะไรบางอย่างอยู่ข้างใน เต๋อจึงหยิบชิ้นส่วนกุญแจนั้นเข้าไปใส่ที่รูที่เขาได้ทุบออก และจู่ๆกำแพงตรงนั้นก็ค่อยขยับเขยื้อนเหมือนมันเป็นชิ้นส่วนอะไรบางอย่าง ซึ่งตัวของซันที่ตกลงมาชั้นล่าง เขาก็ไม่ได้เป็นอะไรเลย และยังคงมีชีวิตอยู่ ซึ่งชิ้นส่วนที่เต๋อได้นำไปใส่นั้น มันเป็นกุญแจสำหรับเปิดยานที่การเดียนได้ซุกซ่อนไว้ในโลกมนุษย์ ซึ่งชั้นบนของตึกก็ค่อยๆเปลี่ยนกลายเป็นยานอวกาศ ซึ่งซันที่ได้ฟื้นคืนสติขึ้นมา ก็มายืนมองยานที่กำลังประกอบรูปประกอบร่าง จนกลายเป็นยานอวกาศที่เต๋อได้ขับขี่ออกไป เพื่อไปตามเหล่าการเดียนมาจัดการกับซัน เมื่อซันได้เห็นเช่นนั้น ซันจึงค่อยๆมองยานที่กำลังขับออกไป เขาไม่รอช้า จึงเปลี่ยนชุดของตัวเองให้กลายเป็นชุดอวกาศ และบินตามเต๋อไป เพื่อกลับไปจัดการเต๋อในดาว The Tech และเรื่องราวหนังสั้น STAR THEQUE ก็ได้จบลง ซึ่งหนังสั้นเรื่องนี้นะครับจะเป็นหนังสั้นที่ใช้โปรโมทคอนเสิร์ต สิบเอ็ด ปีแสงของทาง GTH เท่านั้นนะครับผม ซึ่งตอนต่อไปนั้นก็จะไม่ได้มีให้เราได้รับชม เพราะว่าเนื้อหาของมันจะเป็นการปูเรื่องของเหล่าการ์เดียนที่เกิดการทะเลาะกันเอง และเกิดมีการขัดแย้งจนตัวของเต๋อนั้นต้องขับยานเพื่อไปที่ดาวและขอความช่วยเหลือจากกลุ่มคนในดาว STAR THEQUE เพื่อจัดการกับซันนี่ หลังจากนั้นจะเป็นเรื่องราวในคอนเสิร์ตที่เกิดเรื่องราวทั้งความรัก การต่อสู้เพื่อยุติศึกครั้งนี้สำหรับคนที่อยากรับชมหนังสั้นเรื่องนี้ สามารถรับชมผ่านทาง YouTube ได้ เนื้อหาในคลิปนี้เป็นเพียงแค่การสปอยเท่านั้นนะครับ ถ้าผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยละกันนะครับ ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์กันด้วย อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อๆไป แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ไปแล้วครับ
ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ กด subscribe กดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อๆไป